สวัสดีค่ะ พบกับช่องจ๋า Thaibanian นะคะ วันนี้จ๋าจะมาเล่าประสบการณ์การคลอดลูกที่ประเทศอังกฤษในช่วงโควิดนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ อันดับแรกเลยคือจ๋าคลอดก่อนกำหนด 3 สัปดาห์ คือคลอด 31 not 31 37 สัปดาห์นะคะ คือคลอดก่อนกำหนด 3 สัปดาห์ วันนั้นจ๋ามีอาการเจ็บท้องตั้งแต่เช้านะคะ แล้ววันนั้นจ๋ามีนัดตรวจความดันด้วย ความดันสูง คือหมอนัดไปวันเว้นวันตรวจเพื่อไปตรวจความดันนะคะ วันนั้นจ๋ามีนัดประมาณ 11 โมงเช้าอะค่ะ คือตั้งแต่เช้าก็เจ็บท้อง คือเจ็บท้องเหมือนเจ็บประจำเดือนเลยนะคะ คือเจ็บ 5 นาที แล้วก็หยุด 2 นาที แล้วก็เจ็บ 5 นาที หยุด 2 นาที เจ็บๆหายๆทั้งวันแบบนั้นเลยอะค่ะ พอถึงเวลานัดจ๋าไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ ถึงโรงพยาบาลเวลานัด คือจ๋าขับรถไปเองนะคะวันนั้น ขับรถไปโรงพยาบาลเอง คือไม่คิดว่าจะคลอดในวันนั้นด้วยนะคะ คือขับรถลงไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ไปบอกมิดไวว่าคือเจ็บท้องแบบเนี้ย เจ็บๆหายๆ มันไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเขาก็ส่งไปอีกห้องหนึ่งเพื่อไปตรวจ เหมือนตรวจวัด เขาเรียกอะไร เขาเอาสายรัดมารัดตรงท้อง แล้วก็วัดเสียงหัวใจลูกอะค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ คือมันจะมีเครื่องอยู่เนาะ เขาก็วัดอย่างนั้น วัดไปประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง หมอก็มาบอกว่า ถามว่ายังเจ็บอยู่ไหม ก็บอกเขาว่ายังเจ็บอยู่ แล้วเขาก็ให้ยาจ๋าทานนะคะ ทานยาไปแล้ว ทีนี้เขาก็ยังให้นอนอยู่แบบนั้นนะคะ คือวัดเสร็จเรียบร้อย เอาถอดออกเรียบร้อยแล้ว เขาก็ให้นอนอยู่บนเตียงอย่างนั้นนะคะ จนถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ เขาก็เข้ามาถามอีกว่ายังเจ็บอยู่ไหม ก็บอกเขาว่ายังเจ็บอยู่ ทีนี้คุณหมอเขาก็มาตรวจนะคะ แล้วเขาก็ส่งไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้อง เขาเรียกห้องเหมือนห้องพักคนไข้อะค่ะ ก็ส่งไปห้องนั้น ห้องนั้นนะคะ ก็จะมี ก่อนจะเข้าไปมันจะเข้าได้เฉพาะพยาบาลหมออะไรเนี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีคีย์การ์ดอยู่ประตูนะคะ หรือจะมีกดออด ถ้าเป็นจ๋า จ๋าก็ต้องกดออดนะคะ เพื่อให้หมอเปิดประตูให้นะคะ คือเข้าไปห้องนั้น ก็ไปอยู่ในห้อง ห้องหนึ่งอะจะมีเตียงอยู่สี่เตียง แล้วก็จะมีผ้าม่านกั้นนะคะ จะมีผ้าม่านกั้น มีสี่เตียง จ๋าก็นอนรอ รออย่างนั้นแหละค่ะ แฟนจ๋าก็รออยู่ในรถนะคะ คือเอากุญแจให้เขา แล้วก็ให้เขารออยู่ในรถ <laughs> จนถึงประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มจ๋ามีอาการคือนอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ คือเหนื่อยมากแล้ว คิดว่าไม่รู้จะได้กลับไหมเนาะวันนี้จะได้กลับบ้านไหม คือทุกๆวันจ๋าจะมาตรวจความดันคือนานมากนะคะ บางวันก็ครึ่งวันไปเลย บางวันก็2 ชั่วโมงก็ได้กลับ แล้วแต่วัน คือวันนั้นคิดว่าไม่รู้จะได้กลับบ้านไหม เพราะว่าตั้งแต่5 โมงเช้าถึง5 ทุ่มก็หมอก็ยังไม่ให้กลับบ้าน แล้วก็ย้ายมาอีกห้องหนึ่ง แฟนจ๋าก็รออยู่ในรถนะคะ จนถึง5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่มเนี่ยค่ะ5 ทุ่มจ๋าก็หลับอยู่ น้ำคร่ำมันก็แตก คือน้ำคร่ำแตกเหมือน มันเหมือนลูกโป่งแตกปุ๊บอย่างเงี้ยจ๋าก็เรียกกดออดหมอ ก็บอกหมอหมอหมอ เหมือนน้ำคร่ำจะแตกเลยไม่รู้ว่าน้ำคร่ำหรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ยคือมันไหลไหลออกมาไม่หยุดจ๋าก็คิดว่าจ๋าฉี่หรือเปล่าเพราะว่าหลับอยู่ <laughs> นะคะ <coughs> หมอก็เลยบอกว่าอ๋อนี่น้ำคร่ำแน่นอน น้ำแตกแล้ว ทีนี้ หมอก็ให้ยังหมอยังให้นอนอยู่บนเตียงนั้นอยู่นะคะ คือหมอยังให้นอนอยู่บนเตียงนั้นอยู่จ๋าก็โทรหาแม่ แม่น้ำแตกแล้วนะ ก็วางสายแม่ไป ก็โทรหาแฟน เออ วันนี้คงไม่ได้กลับบ้านล่ะ คงคิดว่าคงจะคลอดวันนี้แหละเพราะว่าน้ำแตกแล้ว ฮะจ๋าแฟนจ๋าคือตกใจอยู่นะคะ คือบอกโทรบอกให้ญาตินะคะ เอากระเป๋ามาให้ไว้ที่รถเลยนะคะ คือขับรถก็ประมาณ20 นาทีถึงโรงพยาบาลนะคะ คือจ๋าเตรียมกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแฟนก็บอกว่าอย่าวางสายนะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเธอจะได้ไม่ได้โทรหาฉัน ก็ถือสายแฟนไว้นะคะ ประมาณอาจ๋าก็นอนรออย่างนั้น คือหลังจากน้ำแตกแล้ว มันยังไงอะมันเจ็บ มันเจ็บจี๊ดตีดตีดมาเลยแบบแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้จ๋าก็เลยกดออดเรียกหมอ มันคือมันปวดเจ็บแรงมากเลยค่ะ แบบโอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเหมือนลูกเขาดันออกแล้วนะคะ ลูกเขาจะออกแล้ว แค่ประมาณ10 นาทีประมาณเนี้ย หลังจากน้ำแตกนะคะ คือน้องดันจะออกแล้ว ประมาณ10 นาที คือกดออดเรียกหมอ หมอหมอฉันไม่ไหวแล้ว คือร้องกรี๊ดลั่นโรงพยาบาลเลยนะคะ คือตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว แล้วก็หมอเขาบอกว่าเอาก๊าซไหมเอาก๊าซไหมเออเอาฉันก็โอเคโอเคโอเค ก็ดูดก๊าซนะคะ แล้วตอนนั้นคือยัง ยังอยู่ในห้องพักอยู่นะคะ คือตอนนั้นปกติมันจะมีอีกห้องคลอดอีกนะคะ คือต้องไปอีกห้องคลอดอีกนะคะ คือตอนนั้นลุกไม่ไหวแล้วไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว คือเจ็บมาก คือน้องเขาจะออกแล้วนะคะ แล้ว midwife แล้วก็ midwife คือเก็บของจ๋าขึ้นบนเตียง แล้วก็เข็นเตียงตรงตัวนั้นล่ะค่ะ ไปเลยไปห้องคลอดเกือบจะไม่ทันห้องคลอดด้วยซ้ำนะคะ คือน้องเขาดันออกมา ดันออกมา หลังจากน้ำแตกประมาณ 10 นาทีนะคะ คือเขาดันดันดันออกมา คือเขาจะออกแล้วค่ะ แล้วหมอเห็นโทรศัพท์จ๋าค่ะ คือคุยกับแฟนอยู่ เขาก็จ๋าความรู้สึกจ๋าคือจ๋าดูดก๊าซหมอให้ดูดก๊าซ คือมันไม่เห็นอะไรเลย คือตาจะพยายามที่จะเปิดนะคะ แต่มันขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลย คือพยายามที่จะเปิดตา แต่ว่ามันเห็นขาวไปหมดเลย มันไม่เห็นหน้าใครทั้งนั้นเลย แต่ความรู้สึกได้ยินว่าหมอพูดอะไร แล้วก็ตอบหมอได้ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนั้น คือได้ยินหมอบอกแฟนว่า เออ จะเข้ารีบรีบเข้ามารีบเข้ามาจะคลอดแล้วจะคลอดแล้วคือแฟนจ๋ารออยู่ข้างนอกแล้วนะคะ รออยู่ประตู